พี่ออกออกแบบเองไหมฮะที่นี่
เราก็มีทีมด้วยแล้วก็เราก็ทำ research ต่างๆพอสมควร ซึ่งตอนนี้สนามก็คือเป็นใช้คำว่าเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
แน่นอน
ไม่ได้ทำสนามมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างเดียว
ครับ
แต่โชคดีช่วงที่เปิดขึ้นมาใหม่ๆอ่ะกระแสมันมา ตอนที่อยู่มาเล่นเนี่ยคนเยอะมาก
โอ้โหแน่นแบบว่าไม่มีที่ยืนเลย
โหแบบเออแบบว่าต้องยืนรอใช่ก็ก็มันตอนนั้นก็ใช้คำว่าตอนนั้นผมคิดว่ากระแสมันแรงแล้วมันเป็นอะไรที่ผิดปกติ
ฮะ
เพราะหนึ่งก็คือมีโควิดอย่างแรง คน work from home
อือฮึ
เข้าห้างไม่ได้
ครับ
เรื่องชีวิตราตรีหายไปแน่นอนเดินทางต่างจังหวัดก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไร
อ่าฮะ ไม่ได้เลย
ก็จะต้องมารวมตัวแล้วเล่นกันก็ยัง
มาลงกันที่นี่ฮะ ช่วงนี้ก็บางลง แต่ผมเชื่อว่าเย็นๆก็ต้องต้องยังยังเยอะอยู่มั้ง
ก็บางลงก็ก็ยัง ก็ยังมีอยู่ยังพอได้อยู่ครับ แต่ก็น้อยลงไป แต่ว่าโจทย์หลักๆ แล้วเนี่ยมันก็ตรงแผนที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกก็คือว่าสนามที่เนี่ยมันจะมีความพร้อมหลายอย่าง ตอนนั้นยูมาอันนู้นยังไม่เสร็จเลย
ยังก็เหมือนมาทุกครั้งก็จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็แล้วก็มี pump track อัน เล็ก
Black Hole นี่คือเป็นคือเหมือนเป็นเป็น bowl แบบโหดๆเลยใช่ไหมฮะ
เป็นเป็น โหดๆอันนี้ก็เหมือนถ้าเคยดูคลิปที่เมืองนอกก็เป็นเหมือนที่อเมริกา
นี่คือคือสเก็ตบอร์ดสามารถเล่นได้เหรอฮะ
บี เอ็ม เอ็กซ์ และสเก็ตบอร์ด
บี เอ็ม เอ็กซ์ และสเก็ตบอร์ดถ้าถ้าเซิร์ฟสเก็ตพอได้ไหมฮะตรงนั้น
แล้วก็เซิร์ฟสเก็ต ได้ฮะเซิร์ฟสเก็ตเขาเล่นเลยเล่นเลย
เหรอ โหมันดูโหดมากนะ
ก็ลูกนี้
คือต้องต้องเป็นระดับที่ที่แบบเก่งๆเลยใช่ไหมถึงจะเล่นได้
ก็ส่วนมากมือใหม่ก็เยอะก็มาฝึก จริง ๆแล้ว
เหรอ
bowl ลูกนี้ ถ้าในเมืองไทยน่าจะเป็นลูกที่ใช้คำว่าได้มาตรฐานที่สุด
เหรอ
โจทย์หลัก ๆ ที่เราทำสนามนี้ขึ้นมาเนี่ย ที่เนี่ยเรามองอนาคตของเด็กไทยมาก ทุกๆคนก็จะทำกิจกรรมหรือ business หรือธุรกิจของตัวเองไป
ครับ
แต่ที่เนี่ยเรามองคือเราเสียสละทุกๆอย่างเพื่อที่จะทำสนามที่ได้มาตรฐาน เพื่อที่จะสร้างให้เด็กไทยเนี่ยมีพื้นที่ได้ฝึกซ้อมเพราะ
อืม
คนไทยเก่งแต่ไม่มีพื้นที่ที่ได้ฝึก
ในหลายๆกีฬาเลยใช่
ใช่ก็เลยทำสนามขึ้นมาเพื่อที่จะจริง ๆ แล้วคือเพื่อที่จะสร้างบุคลากรทางกีฬา โดยเฉพาะ X Extreme เนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่ออกไปลุยข้างนอก
อืม
เช่นสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยอ่าอ่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้หรือหรือสเก็ตบอร์ดเนี่ย
ครับ
street เนี่ยเก่งมากเก่งแต่ไม่มี bowl อย่างนี้ให้ซ้อม
อืม
พอได้โอกาสไปแข่งเมืองนอกอ่ะพอไปถึงเมืองนอกไปเจอ bowl อย่างเงี้ยเขาต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืมไม่ได้
เล่นได้ไหมได้ แต่โอกาสสู้เด็กต่างประเทศที่เขาเล่นทุกวันไม่ได้
อ่า คือถ้าเล่นทุกวันมันเก่งกว่าแน่นอน
ใช่เราก็เลยเราก็เลยทำขึ้นมาก็ก็ก็กลายเป็นว่าได้เป็นที่ฝึกซ้อมของเด็ก ๆ แล้วก็ได้สร้างนักกีฬาขึ้นมาเยอะพอสมควร